โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ เราไม่เจอกันนานมากครับในการ train ที่ยิมนะครับ ปกติผมจะไลฟ์สดมีทั้งที่ยิมใช่ไหมครับ แล้วก็ทั้งที่บ้านนะครับที่สอนเรื่องทฤษฎีนะครับ แต่แน่นอน การที่คุณทำท่าได้ถูกต้องในยิมนะครับ มันก็สำคัญไม่แพ้โปรแกรมการฝึกนั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมได้ลงคลิปล่าสุดไปที่ได้ bench press นะครับสามแผ่นก็มีน้องๆเนี่ยถามเข้ามาหลังไมค์นะครับว่าเฮ้ยยกทำยังไงครับเล่นแล้วไม่โดนอกมีปัญหานะครับ ผมก็เลยทำคลิปไลฟ์สดให้เลยแล้วกันครับ ไม่ได้ไลฟ์ที่ยิมนานมากแล้วนะครับสำหรับใครที่ถามว่าผมอยู่ที่ยิมตรงไหนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บางปลาสมุทรปราการนะครับ ใช่ไหมบางปลานะ <laughs> บางปลาบางปลาครับ ยิมสามหกเก้ายิมนะครับคอนเซปต์คือยิมเหมือนบ้านนะครับ ดู ส่วนตัวสุดๆนะฮะ แล้วก็มีเทรนเนอร์มืออาชีพในนี้นะครับ คอยต้อนรับนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูบรรยากาศนะฮะ อ่า โอเคนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าท่า bench press เนี่ยนะครับ bench press นะวันนี้เราจะมาให้เทคนิคในท่า bench press กัน มันเป็นท่าที่มีแท็กติกเยอะที่สุดท่าหนึ่งเลย ถ้าเทียบกับท่า deadlift และ squat นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าจริงเหรอวะ จริงๆครับเนี่ยไปลองถ้าใครอ่านตำราศึกษาเรื่องของ powerlifting นะครับ ก็จะทราบดีนะครับว่าเทคนิคในการ bench press เนี่ยมันเยอะมากๆนะครับ ผมจะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ จากปัญหาแรกนะ ปัญหาแรกที่มีคนถามเข้ามากันนะครับ ก็คือ เรื่อง เล่นแล้วนะครับ เจ็บหัวไหล่นะครับ จุดที่เจ็บหัวไหล่เนี่ยมีได้ตั้งแต่จุดหัวไหล่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ ถ้าจุดตรงนี้นะครับ จริงๆ พวกปัญหาพวกเนี้ยบอกก่อนเลยผมเคยผ่านเคยเป็นมาหมดแล้ว เพราะผมฝึกมาทั้งหมดตอนนี้ก็ประมาณ เก้า ปีแล้วนะครับ ก็คือผ่านการบาดเจ็บมาเยอะมากนะครับ จุดตรงนี้จะเป็น เอ็น bicep นะครับที่เราเจ็บกัน ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวที่เรียกว่า supraspinatus นะครับ ไม่ต้องไปจำชื่อมันหรอกนะ พูดได้ง่ายก็คือถ้าไหล่ของคุณนะครับ มันไม่สามารถแพ็ค นะแพ็คลงไปแบบนี้ได้ตอนเล่นนะครับ โอกาสที่ เอ็น มันจะ โดนทำงานนะครับ คือพูดง่ายๆ เอ็น มันเข้าไปรับ load ตอนยกเนี่ย มันจะมีสูงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีทำยังไงไหม ที่จะสามารถแพ็คสะบักอยู่ใน position นี้ได้ตลอดนะครับ คือกูรูหลายๆคนนะ ผมบอกเลยเขาก็จะบอกเฮ้ยน้องเวลาเล่นอกนะ ก็คือให้เชิดอกกดไหล่ลง ใช่ครับ แต่บางคนเนี่ยเขา เรียกเรียกได้ว่าสั่งงานไปที่กล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยได้ เราก็จะมีวิธี train มันนะครับ train มันก่อนด้วยการใช้เจ้านี่ฮะ resistance band หรือยางยืดนะครับคือพวกนี้คุณสามารถสั่งได้จาก Google เลยนะครับคือราคาเส้นหนึ่งก็ประมาณหลักร้อยบาทนะครับเอามาบริหารนะผมจะให้สองท่านะครับสองท่ายางยืดเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาเจ็บไหล่ขณะที่เล่นพวกกล้ามเนื้อหน้าอกได้นะครับท่าแรกจะเป็น band external rotation นะครับจับประมาณนี้ อ่า ล็อกมุมข้อศอกนะให้อยู่กับที่เดิมนะครับแล้วค่อยๆบิดแขนออกแบบนี้นะครับ มันจะบิดได้แค่นี้แหละบางคนจะไปบิดเยอะอย่างนี้ก็เอาแค่มุมมุมมุมของร่างกายตัวเองเนี่ยได้ก็โอเคนะครับแบบมันจะบิดได้ประมาณนี้ เราก็เกร็งค้างไว้นะครับเกร็งมัดนี้นะครับอยู่ตรงใต้สะบักตรงนี้นะฮะ ค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับ ทำประมาณ ห้าถึงสิบ เซตได้เลยนะครับต่อมาเอ็กซ์ไซส์ที่สองที่ผมอยากจะให้นะครับก็คือ band pull apart นะครับคือจับแล้วก็ยืดออกนี้ จังหวะแรกนะครับหลายคนก็จะคิดว่าเฮ้ย ดึงไปเลยก็ได้ครับโหง่ายมากเลยการดึงยางแต่จริงๆแล้วเนี่ยดึงให้โดนเนี่ยยากกว่าครับ ให้เราบีบสะบักก่อนแบบนี้นะครับโดยที่เรายังไม่ยุ่งกับข้อศอกเลยนะฮะเราบีบสะบักเสร็จแล้วจังหวะที่สองนะครับนะเราก็ฉีกยางออกจากกันอย่างนี้ ทำทั้งหมดนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ เซตเช่นกันนะท่าที่มันดูง่ายๆแบบนี้นะครับจะทำให้คุณเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกได้เยอะขึ้นแน่นอนนะผมการันตีแค่คุณวอร์มก่อนเล่นทุกครั้งนะครับนั้นใครที่มีปัญหาเจ็บไหล่นะครับปัญหาเจ็บไหล่เนี่ยก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ ใครเข้ามาใหม่นะครับก็อาจจะกดแชร์ไว้ก่อนได้นะครับถ้าตอนนี้คุณกำลังทำงานอยู่นะแล้วก็ไม่สะดวกฟังนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สามหกเก้ายิมนะครับสมุทรปราการนะครับ ก็ปกติก็จะมาซ้อมซ้อมแถวนี้บ่อยนะครับช่วงนี้นะถ้าเพื่อนๆที่อยู่แถวนี้นะครับหรืออยู่บางนาอะไรเงี้ยสามารถขับรถมาได้สบายครับยิมนี้ ปัญหาต่อมา อ่าขอพักแป๊บนึงขอยกแป๊บนึงนะครับปัญหาต่อมานี่คือเรื่องของ เรื่องของท่าฝึกครับ ทำท่าฝึกยังไงนะให้มันจัดร่างกายให้มันโดนอกมากที่สุดนะ ต้องบอกก่อนว่าโครงสร้างแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยเล่น bench press เขาก็อาจจะพัฒนาอกไม่ดีก็ได้บางคนเล่น bench press อ่ะ triceps อาจจะพัฒนาได้ดีกว่าอันเนี้ยมันก็ขึ้นกับโครงสร้างแต่ละบุคคลแต่ถ้าคุณอยากให้อกเนี่ยมันโดนเต็มที่ที่สุดเท่าที่มันควรจะเป็นนะฮะก็ต้องทำการบีบสะบักเชิดอก นะแล้วผมบอกเลยว่าการที่คุณจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยคุณต้อง set up นะครับ set up ให้มันดีแต่แรก วิธี set up ให้มันดีแต่แรกเนี่ยนะครับให้เราให้เราทำจัดร่างกายตอนที่เราจะเล่นเนี่ยตอนนอนนอนอยู่ที่ barbell bench ตรงเนี้ย นะให้มันดีซะก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะฮะ นี่ให้ดูน้ำหนักไปด้วย น้ำหนักอันนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมนะครับ จะทำสาธิตท่าให้ดูก่อนเฉยๆนะครับ ทำไมวันนี้ผมไม่เล่นสามแผ่นใช่ไหมเพราะว่า ตอนนี้เริ่มไดเอทแล้วนะครับน้ำหนักตัวลดลงครับยกเท่าเดิมไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวนะอันดับแรกครับเนี่ยเราเห็นไหมครับแทนที่เราจะไปจับบาร์แล้วยกไปดื้อๆเลยเนี่ยเราเอามือจับตัวจับตัว rack ก่อนนะครับ เราเอามือจับตัว rack ก่อน แล้วแล้วเอามือเนี่ยนะครับดัน rack เข้าไปอย่างเงี้ยดัน rack เข้าไป แล้วเปิดเข่านะครับ คือพูดง่ายๆว่าให้ร่างกายเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่แน่นที่สุดนะแล้วก็เหมือนกับเหมือนกับจะหัก หักตัว rack แล้วแอนอกขึ้น นะ squeeze ค้างไว้นะครับเอื้อมมือไปจับบาร์เบล แล้วก็หายใจเข้าเกร็งท้องกั้นหายใจไว้แล้วก็ออกมานะ สาธิตแค่สี่ทีพอครับ แรงตกไปเยอะครับ อันนี้ก็ประมาณเกือบสามแผ่นแล้วครับประมาณร้อย ร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมอืม เห็นกันแล้วใช่ไหมครับเอ่อเทคนิคมุมต่างๆนะครับก็ถ้าใคร อยากจะลงลึก ก็บอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะมีทำวิดีโอนะครับทำวิดีโอแยกให้เลยนะเกี่ยวกับ bench press โดยเฉพาะ วิดีโอเรื่องของการ bench press นะเพื่อนๆสามารถ เข้าไปดูโอ้ยเหนื่อยว่ะเข้าไปดูใน YouTube นะครับผมทำไว้สมัยก่อนโคตรเยอะนะครับ ใครมีคำถามอะไรบ้างครับเกี่ยวกับการเล่นอกนะครับสามารถถามเข้ามาก่อนได้ครับ ยางแบบนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่า resistance band นะครับคุณวีรพงศ์ มีคนบอกว่าถ้าเจอขอจับนมได้ไหมครับไม่ได้นะฮะ <laughs> สวัสดีครับคุณเฟอร์สวัสดีฮะ นะใครเข้ามาไม่สะดวกดูตอนนี้ก็กดแชร์ไว้ก่อนได้นะครับ อ่ะปัญหามีอะไรอีกใครมีปัญหาอะไรใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเล่นอกพิมพ์มานะครับตอนนี้ผมให้อีกข้อสองข้อเดี๋ยวผมจะไป train กล้ามเนื้อต่อแล้วนะฮะ ข้อแรกเล่นแล้วเจ็บไหล่ผมก็แนะนำบริหารยางยืดก่อนเล่นไปแล้วนะครับแต่ถ้าคุณเป็นมากเนี่ยยางยืดก็จะไม่ช่วยแล้วต้องไปหานักกายภาพแล้วถ้าเป็นมากนะหรือเรื้อรังนะครับถ้าเป็นนิดเดียวเนี่ยการบริหารด้วยยางยืดเนี่ยช่วยได้เลยการป้องกันการเจ็บไหล่นะแล้วเดี๋ยวผมมีทำคลิปแยกให้เฉพาะเลยว่าเราจะมีวิธีนวดคลายกล้ามเนื้อหน้าอกตรง pec minor ตรงนี้นะครับมันจะเป็นจุดที่ตึงง่ายมากยังไงบ้างครับมีมีทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ปัญหาที่สองว่าเล่นเล่นแล้วไม่โดนอกเล่นแล้ว ท่าไม่ถูกนะผมก็แนะนำไปให้เรียบร้อย ต่อมาครับ มีคนถามว่าจับบาร์กว้างประมาณไหนนะครับเมื่อกี้ผมจับบาร์ประมาณนี้นะครับจะให้มาดู ผมจับประมาณตรงลิงตรงนี้นะครับเกือบถึงลิงเลยซึ่งแต่ละคนมันจะมีความถนัดไม่เหมือนกันนะครับไม่ต้องก๊อปปี้กัน โดยทั่วไปเนี่ย จับกว้างกับหัวไหล่นิดนึงก็พอนะแล้วก็กะเอาจังหวะลงสุดนะครับให้บาร์อยู่ประมาณหัวนมบวกลบบางคนก็ถ้าคุณจับแคบใช่ไหมเวลาคุณลงสุดเนี่ยบาร์เบลมันก็จะต่ำกว่าหัวนมเป็นเรื่องปกติถ้าคุณจับกว้างนะครับเวลาคุณลงสุดบาร์เบลก็จะอยู่ประมาณแนวหัวนมนั่นเองอ่า จริงๆมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางขาการเกร็งกล้ามเนื้อก้นนะครับการ unrack the weight การ unrack weight ก็มีความสำคัญนะครับถ้าใคร เนี่ย ถ้าใครมี rack bench press แบบนี้นะครับคุณอาจจะเอา set up ให้ตัว pin นะครับ ให้ตัว pin เนี่ยมันสูงขึ้นมาหน่อย ให้ pin สูงขึ้นมาหน่อยนะครับตรงนี้ ตอนเอาออกมันจะได้ไม่เสียแรงมากนะครับหรือถ้าคุณมีผู้ช่วยนะครับหรือมีเทรนเนอร์เนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ คุณวุฒิบอกว่าเล่นอกมาสองปีขึ้นช้ามากๆนะ ก็จะเป็นเรื่องของโปรแกรมแล้วนะครับ เรื่องของท่าฝึกเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคน search เข้าไปใน Google ก็จะเจอครับว่าเล่นอกต้องเล่นมุมนั้นมุมนี้ แต่อาจจะไม่มีใครสอนเพื่อนๆครับว่าเล่น ต้องทำกี่เซต ต้องทำกี่ครั้งต้องใช้ท่าไหนนะ ถูกไหม คุณ search เข้าไปว่าโปรแกรมกล้ามอกใหญ่คุณก็ได้โปรแกรมมาโปรแกรมหนึ่งแล้วเราก็เล่นตามเล่นตามไป สองสาม อาทิตย์อาทิตย์แรกมันก็พัฒนาได้ดีนะครับแต่เล่นไปสักเดือนหนึ่งร่างกายมันก็จะชินแล้วก็ต้องมีการปรับนะครับวิธีก็คือใช้หลัก basic เลยครับ progressive overload นะครับค่อยๆเพิ่มเซตขึ้น progressive เนี่ยหลายคนนึกถึงการเพิ่มแต่น้ำหนักจริงๆคุณสามารถเพิ่มจำนวนเซตได้เช่นอาทิตย์นี้นะครับทำสี่เซตท่า bench press อาทิตย์หน้าคุณทำห้าเซตนะครับหกเซตเจ็ดเซตเพิ่มไปเรื่อยๆครับจนถึงขีดขีดสุดของมันนะครับจนที่คุณฝึกไม่ไหวนั่นแหละแล้วคุณก็กลับมาครับกลับมาพักพักร่างกายแล้วก็เปลี่ยนท่าฝึกอันนี้คือหลัก progressive overload แบบโห basic สุดๆเลยนะครับเอาถ้าใครอยากจะเรียนเรื่องนี้เพิ่มเติมนะผมก็เคยสอนไว้เยอะมากในคอร์สที่ว่าจัดโปรแกรมโคตรเทพนะครับถ้าใครสนใจนะครับรายละเอียดตรงนี้ครับก็ไป inbox กันมาได้นะครับ อ่ะใครมีคำถามอะไรอีก กรณีเล่นเล่นกับ Smith Machine Setup เหมือนกันไหมนะครับจริงๆผมจะแนะนำว่า เล่นได้ทั้งสองแบบนะครับแต่ผมจะชอบเป็น free weight มากกว่าเพราะว่าเวลาที่บาร์เบลมันเอียงมาทางนี้กล้ามเนื้ออีกมุมหนึ่งมันก็ต้องทำหน้าที่ balance เพื่อไม่ให้บาร์เบลเนี่ยร่วงนะครับแต่ Smith Machine มีข้อดีอยู่นะครับคือคุณสามารถใส่น้ำหนักได้หนักนะครับแล้วก็ load กล้ามเนื้ออกได้โดยตรงนะครับคือเน้นโฟกัสอะพูดได้ง่ายนะ อายุหกสิบ up เล่นอกแบบไหนดีนะครับก็ถ้าคุณอายุเริ่มอายุเยอะนะครับให้ระวังจุดที่เป็นข้อตรงข้อต่อนะครับข้อต่อหัวไหล่ข้อต่อข้อศอกให้ warm up ให้ดีแล้ว warm up ด้วยยางยืดตามที่ผมสอนไปนะครับในข้อแรกถ้าใครมาไม่ทันนะแล้วการเล่นของการ train กล้ามเนื้ออกของคุณเนี่ยจะปลอดภัย ถ้าเล่น weight แล้วควร push up อีกไหมก็ push up ได้ครับก็ถ้า intensity มันไม่เยอะนะครับตามหลักเลยคุณก็จะสามารถทำได้เยอะ ยกตัวอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆยกแบบสามทีหมดแรงคุณจะเล่นสิบเซตไหวไหมล่ะมันก็ไม่ไหวนะครับถ้า intensity มันมันสูงเนี่ยเราจะเล่นเซตได้ไม่เยอะนะมันจะเป็นมันจะแปรผกผันกันแบบนี้นะโอเคถ้าใครมีคำถามอื่นๆนะครับก็ ไว้แล้วกันครับเดี๋ยวไป train ต่อแล้วนะครับไป train train ตัวเองนะครับ ถ้าใครอยากมาเล่นยิมสบายๆอย่างนี้นะครับมาได้นะครับที่สมุทรปราการนะครับบางปลา search ได้ครับใน Google Map นะครับว่าสามหกเก้ายิมนะฮะ นี่ ใครมีคำถามอะไรอีก แนะนำลดหน้าบวมหน่อย <laughs> จริงๆมันเป็นไขมันนะครับคืออย่างผมเองเนี่ย ผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีไขมันที่หน้าพอสมควรคือถ้าไม่ได้ลีนระดับหนึ่งเนี่ยหน้าหน้าจะเหมือนกับเป็นคนมีแก้มเกือบตลอดนะครับคุณก็ต้องลดไขมันลง นะฮะ หรือว่าใครอยากให้ผมทำคลิปเรื่องอื่นนะครับในอนาคตคุณสามารถคอมเมนต์มาได้ครับเราก็จะไป จัดให้นะครับใครที่มาฟังทีหลังนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ เทคนิคอย่างที่บอกครับในการ train การวางโปรแกรมฝึกนะครับสำคัญ สำคัญนะครับไม่แพ้การเล่นเลยนะครับการเล่นต้องเล่นมุมนี้ลงแบบนี้ขึ้นแบบนี้แต่คุณก็ต้องรู้ด้วยว่าทำกี่เซตกี่ครั้งเมื่อไหร่ต้องสลับโปรแกรมเปอร์เซ็นต์ fat ถึงเท่านี้ควรจะ lean แล้ว lean ถึงจุดหนึ่งควรจะโบแล้วนะครับควรจะเข้าไป maintenance แล้วมันสำคัญมากๆเลยนะครับ ผมสอนเรื่องพวกนี้ไว้นะครับในคอร์สที่ชื่อว่าจัดโปรแกรมโคตรเทพนะครับความรู้ตรงนี้ผมใช้พัฒนากล้ามเนื้อของตัวเองมาครับตอนนี้ก็ถ้าสิ้นปีนี้คือจะเก้าปีแล้วโดยที่ผมไม่ได้ใช้ยาหรือฮอร์โมนใดๆนะครับต้องบอกก่อนมันมันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนะครับเป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันเราไม่ว่ากันแต่เป้าหมายของผมคือผมต้องการจะรู้ว่าผมอยากจะหุ่นพัฒนาไปได้ขีดสุดเท่าไหนโดยที่ไม่ใช้พวกสารกระตุ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ได้พัฒนามาถึงจุดหนึ่งแล้วผมถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ไว้ทั้งหมดมีงานวิจัยรองรับทั้งหมดนะครับแล้วก็มีหลักการจัดโปรแกรมครบนะถ้าใครสนใจก็ไปเรียนนะครับในตรงนั้นได้ โอเค อ่ะคำถามสุดท้ายนะครับจะไปละยกน้ำหนักได้น้อยกว่าอาทิตย์ที่แล้วเกิดจากอะไร ให้คุณเทียบเป็นวันจันทร์กับวันจันทร์ก็ได้ถ้าเล่นอกวันจันทร์อีกวันจันทร์หนึ่งมามันมี progress ไหมมันพัฒนาไหมนะครับโดยทั่วไปถ้าเข้าโปรแกรมเพิ่มกล้ามเนื้อน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย มันควรจะยกได้เยอะขึ้นทุกสัปดาห์ถ้ามันไม่เยอะขึ้นเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติแล้วมันอาจจะฝึกหนักเกินไปนอนน้อยมันก็เป็นไปได้ นะฮะโอเค งั้นเราไปกันก่อนครับเจอกันคลิปหน้า